The Codex ในวันนี้จะเป็นข้อมูลของบอสในซีรีส์ Soulborne ที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือ Ludwig the Accursed หรือ Ludwig the Holy Blade แห่ง Bloodborne นั่นเอง และก็ถือว่าเป็นคลิปแรกที่เราจะมาทำความรู้จักกับโลกของ Bloodborne Souls-like Cosmic Horror กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาในส่วนนี้ผมก็ขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์ หรือถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ ก็สามารถกด subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเอาไว้ได้ ถ้าใครพร้อมแล้ว เราก็ไปรับชมกันได้เลย บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง มันมีใครสักคนเคยพูดไว้ว่า มนุษย์อย่างเราๆมักจะจำครั้งแรกได้ดีเสมอ รักครั้งแรก อกหักครั้งแรก เที่ยวกลางคืนครั้งแรก ดื่มแอลกอฮอล์ครั้งแรก แต่สำหรับผมที่เป็นเกมเมอร์แล้ว สิ่งที่จำได้ดีก็คือการเล่นเกมครั้งแรกครับ ที่มันได้ทำให้ผมถวายตัวกลายเป็นติ่งของ Fromsoftware กลายเป็นคนที่ชอบเล่นเกมยากๆ รวมถึงได้กลายเป็นคนที่ชอบโลก Dark Fantasy Gothic และ Cosmic Horror อย่างสุดหัวใจ ผมจำได้ว่าในตอนนั้น ผมได้ซื้อ พี เอส สี่ มาเพื่อเล่นเกม God of War โดยเฉพาะ แต่ตอนที่ผมคิดได้ว่ามันมีเกมเกมหนึ่งที่ชื่อ Bloodborne ที่ผมได้ยินเสียงเลื่องลือว่ามันเป็นเกมที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นเกมที่ยากโคตรๆด้วยเช่นกัน ผมก็เลยซื้อติดไว้ครับ ไม่กะว่าจะต้องรีบเล่นทันที แต่ว่าหลังจากที่ผมได้เล่น God of War จบ และได้ลองมาแตะ Bloodborne ครั้งแรก มันก็อย่างที่ผมพูดไปเลยครับ ประสบการณ์ครั้งนั้นมันทำให้ผมชอบเกมแนว Souls-like และ Dark Fantasy มาจนถึงทุกวันนี้ Bloodborne เป็นเกม Souls-like เกมแรกที่ผมได้เล่นเลยครับ และมันก็เป็นเกมที่ทำให้ผมรู้จักสตูดิโอพัฒนาเกมที่ชื่อ Fromsoftware อีกต่างหาก ซึ่งก่อนที่เราจะไปรู้จักกับ Ludwig ผมว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับที่เราจะต้องมารู้จักกับ Bloodborne เสียก่อน แม้ Bloodborne นั้นมันจะเป็นเกม Souls-like ที่อยู่ในเกมซีรีส์ Soulborne ของ Fromsoftware เหมือนกัน แต่ว่า Bloodborne นั้นมันก็แตกต่างจากรุ่นพี่ Souls-like ของมันอย่างสิ้นเชิงครับ ทั้ง Demon Souls Dark Souls ภาคหนึ่งและ Dark Souls ภาคสอง เกมทั้งสามภาคนี้มันจะมีการเล่นที่ค่อนข้างช้ามากครับเมื่อเทียบกับ Bloodborne ที่ถึงตัวเกมทั้งสามภาคนั้นจะสามารถกลิ้งหลบการโจมตีของศัตรูได้ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากนัก เมื่อเทียบกับการใช้โล่ต่างๆมาป้องกันการโจมตีแทน และด้วยระบบน้ำหนักของทั้งสามภาค มันก็ทำให้การกลิ้งเนี่ยยิ่งมีข้อจำกัดเพิ่มขึ้นไปอีก ขณะที่ Bloodborne ตลอดทั้งตัวเกมแบบรวม ดี แอล ซี ด้วย มันมีโล่อยู่แค่สองแบบเท่านั้นครับ อันแรกคือ Wooden Shield โล่ไม้ธรรมดาธรรมดาที่ได้ตั้งแต่ตอนแรกๆของเกม ส่วนอันที่สองก็คือ Rock Shield ที่ได้จาก ดี แอล ซี เท่านั้น ในตอนที่ผู้เล่นที่เคยผ่าน Dark Souls หรือ Demon Souls มา พวกเขาก็จะค่อนข้างแปลกใจไม่ใช่น้อยครับเมื่อได้เห็น ตัวคำอธิบายไอเทมของ Wooden Shield ได้บอกไว้ว่า มันคือโล่ไม้ดาดๆธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีอะไรพิเศษ เป็นโล่ไม้ที่ชาวบ้านเลือกใช้เมื่อเข้าร่วมการล่า ขณะที่ Hunter จะไม่ใช้ เพราะการโจมตีของพวกอสุรกาย มันแข็งแกร่งมากเกินกว่าที่โล่ธรรมดาจะสามารถกันได้ โล่มันดีก็จริง แต่มันก็เกะกะมากเช่นกัน ง่ายๆคือแม่งไม่มีเชี่ยอะไรเลยนั่นเองครับ ขอหยาบนิดนึง โล่เดียวที่พอจะใช้ได้ก็มีแค่โล่ Rock Shield ที่เราจะได้ก็ต่อเมื่อ เราเข้าไปสำรวจใน Hunter's Nightmare ที่เป็น ดี แอล ซี Area และได้หลังจากที่เราผ่านบอสตัวแรกไปแล้ว ซึ่งเลเวลแนะนำของพื้นที่พื้นที่นี้มันอยู่ระหว่าง เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ ครับ แน่นอนว่าผู้เล่นที่มีเลเวลระดับนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่ช่วงท้ายเกม หรือไม่ก็เคยจบเกมไปแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็แปลว่าพวกเขาเนี่ยได้ชินกับสไตล์การเล่นที่ไม่ต้องใช้โล่ไปแล้ว เพราะงั้นถึงจะได้โล่มา ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ไม่ใช้อยู่ดี โดยคำอธิบายของไอเทม Rock Shield เนี่ยมันได้บอกไว้ว่าโล่ใบนี้คือโล่ประดับที่ถูกสร้างขึ้นมาจากกระจกสีน้ำเงิน เดิมทีมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องผู้นำที่ดูแลพิธีการรักษาอันศักดิ์สิทธิ์ของโบสถ์ Healing Church และต่อมามันก็ได้ถูกส่งมอบให้กับผู้สำรวจหลุมศพ โดยเฉพาะผู้ที่ได้สำรวจเขาวงกตแห่งอีส ถ้าทุกท่านไม่รู้ว่าชื่อต่างๆมันหมายถึงอะไร อันนี้ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ณ ตอนนี้ผมยังไม่อยากให้ทุกท่านเนี่ยไปโฟกัสกับเรื่องชื่อมาก เดี๋ยวมันจะยิ่งงงกันใหญ่ ซึ่งด้วยความที่ว่าโล่โล่นี้มันได้ทำขึ้นมาจากกระจก มันเลยทำให้เจ้า Rock Shield สามารถป้องกันการโจมตีที่ไม่ใช่การโจมตีทางกายภาพได้ดี แต่ว่าก็ว่าเถอะครับ ทุกคนที่ใช้โล่เนี่ย เรามักจะใช้โล่เพื่อป้องกันการโจมตีทางกายภาพเป็นส่วนใหญ่ นอกนั้นเราสามารถกลิ้งหลบได้หมด แค่เราอ่านในเรื่องคำอธิบายไอเทมของโล่พวกนี้ เราก็สามารถทราบได้ทันทีนะครับว่าทางผู้พัฒนาไม่ได้ต้องการให้ผู้เล่นใช้โล่เป็นหนทางในการป้องกันการโจมตี แถมเมื่อเราเล่น Bloodborne มาสักพักหนึ่ง เราก็จะรู้ได้นะครับว่า Bloodborne ไม่มีระบบน้ำหนักหรือ Equip Load ไม่มีกลิ้งช้ากลิ้งเร็ว แค่น้ำหนักเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อการรี stamina เท่านั้น การตัดโล่ตัดระบบน้ำหนักที่มันส่งผลให้มีการหลบถึง สาม รูปแบบ Fast Roll Mid Roll และ Fat Roll มันเป็นการบ่งบอกผู้เล่นว่า Bloodborne เกมนี้ไม่เหมือนกับ Dark Souls หรือ Demon Souls ที่แค่มีโล่และอยู่เฉยๆ ก็สามารถป้องกันได้แทบทุกอย่าง เป็นการเตือนผู้เล่นแบบไกลๆว่า การอยู่เฉยอยู่นิ่งๆในเกมเกมนี้ไม่ใช่ความคิดที่ดี Bloodborne เกมนี้มันมีความเร็วกว่าเกมต่างๆในซีรีส์ Souls มากครับ ทั้งอดีตและก็ปัจจุบัน ต่อให้เราเอา Dark Souls สาม หรือ Eldenring ไปเทียบ ส่วนตัวแล้วผมก็ยังคิดว่า Bloodborne มันก็ยังเร็วกว่าอยู่ดี แต่ก็อาจจะไม่ได้เท่า Sekiro นะครับที่ตัวเกมเน้นแอคชั่นเป็นหลัก ภายใน Bloodborne คุณไม่สามารถตั้งการ์ดป้องกันได้ครับ สิ่งที่คุณทำได้ในเกมนี้มีเพียง สาม อย่างด้วยกัน คือหลบ parry หรือไม่ก็โจมตีสวนกลับเท่านั้น ใครที่ได้เล่นเกม Souls-like ของ Fromsoftware ทั้งการหลบและ parry ก็พอเข้าใจได้นะครับ เพราะทาง Demon Souls พร้อมกับ Dark Souls หนึ่ง และ สอง มันก็มี สอง อย่างนี้เหมือนกัน แต่การโจมตีสวน เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่นัก ภายใน Bloodborne มันจะมี mechanic หนึ่งครับที่ถูกเรียกว่า Rally ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เล่นโดนโจมตี หลอดเลือดของเราจะหายไปแค่บางส่วนเท่านั้นครับ และมันจะมีส่วนส่วนหนึ่งที่เราสามารถโจมตีเพื่อนำเลือดส่วนนั้นกลับมาได้ แต่มันก็เป็นแค่พอชั่นเล็กๆนะครับ และนอกจากนี้จุดเด่นที่สุดของ Bloodborne ก็คืออาวุธครับ อาวุธภายในเกมเกมนี้จะถูกเรียกว่า Trick Weapon ซึ่งเป็นอาวุธที่มีความสามารถในการเปลี่ยนฟอร์ม เปลี่ยนรูปร่างเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่แตกต่างกันออกไป อย่าง Saw Cleaver ที่เมื่ออยู่ในรูปแบบปกติ มันก็จะมีความเร็วเป็นอย่างมาก แต่ก็จะมี damage ที่เบาและระยะที่สั้น แต่พอเราเปลี่ยนรูปแบบไป Saw Cleaver มันก็จะสามารถโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น และมีระยะที่ยาวมากขึ้น แต่ก็จะแลกมาด้วยการโจมตีที่ช้ากว่า และ damage ที่ต่างประเภทออกไป แต่ว่าก็ว่าเถอะครับ Saw Cleaver รูปแบบปกติมันเป็นหนึ่งในอาวุธที่ดีที่สุดในเกมแล้ว ตามเนื้อเรื่อง ludwig นั้นเป็นนักล่าคนแรกๆที่มาจากโบสถ์ Healing Church ครับ โดย Healing Church นั้น มันคือองค์กรทางศาสนาองค์กรหนึ่งที่ได้เป็นหัวเรือในการเผยแพร่วิธีการรักษาโรคภัยต่างๆผ่านการถ่ายเลือด ซึ่งการรักษาประเภทนี้ถูกเรียกว่าพันธกิจโลหิต Blood Ministration เป็นการรักษาที่ไม่เหมือนใครครับ แต่ก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเมืองยานำว่ากันว่าการรักษาด้วยเลือดนี้สามารถรักษาได้ทุกอย่างครับ ไม่ว่าผู้ป่วยคนนั้นจะเป็นอะไรมาก็ตาม ด้วยเหตุนั้นมันเลยทำให้การรักษาด้วยเลือดนี้โด่งดังไปทั่วทวีปครับ และทำให้ยานำกลายเป็นศูนย์กลางของนักเดินทางจากที่ต่างๆที่แสวงหาการรักษาร่างกายของพวกเขา แต่ทว่าการรักษาด้วยเลือดนี้มันกลับมีผลข้างเคียงตามมา และผู้ป่วยที่เคยได้รับการถ่ายเลือดไปแล้ว แม้ร่างกายของพวกเขาจะหายดีเป็นปกติ พวกเขาก็กลับมีความกระหายอยากได้เลือดเพิ่ม ซึ่งเมื่อความต้องการเลือดมันเพิ่มขึ้นสูง มันเลยทำให้ยานำเนี่ยไม่มีทางเลือกครับ นอกจากทำการผลิตเลือดเพิ่มออกมาจนสามารถเรียกได้ว่ายานำนั้นผลิตเลือดออกมามากกว่าการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปกติซะอีก แต่ทว่าไม่ว่าเมืองยานำจะผลิตเลือดออกมามากเท่าไหร่ เลือดก็ยังคงขาดแคลนและหายากในยานำอยู่ดีครับ โดยต่อมาไม่ได้เกิดการระบาดของสัตว์อสูรขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ พวกมันได้ถล่มจนทำให้ยานำถูกทำลาย เรียกได้ว่าพวกอสูรเนี่ยมันเยอะมากๆครับ จนทำให้ใครก็ตามที่ต้องการการถ่ายเลือด ถ้าพวกเขานั้นไม่สามารถจ่ายค่ารักษาได้ พวกผู้ป่วยหรือนักเดินทางคนนั้นจะต้องทำสัญญาว่าจะกลายเป็นนักล่าอสูรแทน แต่นั่นมันก็ไม่ใช่ทางออกเลยสักนิดครับ ไม่ใกล้เคียงเลย เพราะจริงๆแล้วต้นกำเนิดของพวกอสูรนี้มันเกิดจากการที่มนุษย์ใช้เลือดมากเกินไป เป็นเลือดของสิ่งมีชีวิตสิ่งอื่น ที่มนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเรายากจะเข้าใจและหยั่งถึง จากการเสพติดธรรมดา ก็พัฒนาจนกลายพันธุ์เป็นพวกหมาป่า เป็นพวกอสูร และพอพวกอสูรมากเข้า มันก็ได้ทำให้มีกลุ่มคนที่ถูกเรียกว่านักล่าหรือ hunter กำเนิดขึ้นมา แต่ทำไมผมถึงบอกว่าแค่นักล่าอย่างเดียวไม่สามารถจัดการกับพวกอสูรได้ล่ะ ทำไมพวกนักล่าที่มีเยอะขนาดนั้น ถึงไม่สามารถทำให้พวกอสูรลดลงไปได้เลย ทำไมยิ่งมีนักล่ามากเท่าไหร่ พวกอสูรก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น คือเมื่อเหล่านักล่าเข้าไปจัดการกับอสูรพวกนี้ แน่นอนครับพวกเขาย่อมบาดเจ็บ รวมถึงถูกเลือดกระเซ็นใส่ ซึ่งหนทางในการรักษาบาดแผลของพวกเขาเหล่านั้น มันก็หนีไม่พ้นการใช้ blood vial การใช้ขวดเลือดนั่นแหละครับ ที่มันจะทำให้อาการเสพติดเลือดเพิ่มสูงขึ้นไปอีก และจนกระทั่งพวกเหล่านักล่าก็ต้องไปลงเอยกลายเป็นพวกอสูรเช่นกัน Healing Church ได้เห็นถึงปัญหาอสูรพวกนี้ครับ แต่จะให้ทำยังไงล่ะครับ จะให้ยอมรับว่า Healing Church เป็นต้นเหตุของพวกอสูร แบบนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ พวกเขาเลยทำการ propaganda ครับ บอกว่าต้นเหตุของการระบาดของพวกอสูรคือพวกคนจากภายนอกยานำมันเลยทำให้ชาวบ้านในเมืองยานำเนี่ยเกลียดคนนอกเข้าไส้เลยล่ะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงเวลาออกล่า คนนอกก็มักจะเป็นเป้าหมายแรกๆเสมอ แต่ถึงจะทำขนาดนั้นแล้ว พวกอสูรก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดเลยแม้สักนิดเดียวครับ Healing Church เนี่ยจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือเหล่า hunter แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่นะ ซึ่ง hunter คนแรกๆที่ได้รับการสนับสนุนนี้ก็คือ ludwig นั่นเองครับ Healing Church ได้ทำให้ ludwig เนี่ยเป็นไอคอน ให้คนเนี่ยไปสนใจ ludwig แทนทำให้เขากลายเป็นหนึ่งใน hunter ที่เก่งกาจและที่สำคัญก็คือน่าเคารพ และเมื่อ ludwig ได้รับความนิยมเยอะขึ้นเยอะขึ้น มันก็ได้ทำให้สมาชิกของ Healing Church ส่วนใหญ่ กลายเป็น hunter ตาม ludwig ด้วยเช่นกัน แต่ว่าความนิยมนั้นมันก็ไม่ได้ดีต่อ Healing Church สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไป ludwig นั้นเป็นนักล่าคนแรกๆที่มาจากโบสถ์ Healing Church และด้วยเกียรติยศและความน่าเคารพของเขา มันก็เลยทำให้คนจาก Healing Church เนี่ยผันตัวกลายมาเป็น hunter แบบ ludwig ครับ แต่ว่าคนจากโบสถ์จะเป็นใครล่ะครับ แน่นอนก็ต้องเป็นพวกนักบวชอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความศรัทธาหรืออะไรบางอย่างที่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน มันก็มักจะเป็นพวกนักบวชเองนี่แหละครับ ที่จะกลายเป็นอสูรที่ทรงพลังมากกว่า อย่างเช่น Cleric Beast บอสตัวแรกที่เราได้เจอ ภายใต้การนำของ ludwig นั้นโบสถ์ Healing Church ได้พบแก่นแท้การล่าของตัวเอง ludwig ได้ทำการสอนเหล่าบรรดาลูกศิษย์หรือแม้แต่ชาวบ้านยานำธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นนักล่าที่มีเกียรติครับ ไม่หลงระเริงไปกับการมัวเมาเลือดจากการล่า ludwig นั้นมีอาวุธคู่ใจเป็นดาบใหญ่ลึกลับที่เขาได้ค้นพบด้วยตัวเองณสุสานของเหล่าเทพเจ้า เขาวงกตของเหล่า Great One ซากอารยธรรมของราชวงศ์เผ่าโบราณเพทูเมเรียน ที่ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นหลับไหลอยู่ภายใต้เมืองยานำเก่า ludwig นั้นเขาได้พบกับดาบใหญ่ที่สามารถปลดปล่อยพลังจากห้วงลึกของจักรวาล ภายใต้รูปลักษณ์ของแสงจันทร์อันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเขาได้ให้ชื่อมันว่าดาบแสงจันทร์ศักดิ์สิทธิ์ Holy Moonlight Sword และภายใต้แสงจากส่วนลึกของจักรวาลนั้นเอง ludwig ก็เชื่อว่าดาบแสงจันทร์นี้คอยพร่ำสอนและคอยชี้นำเขาอยู่เสมอ โดยเวลาที่ ludwig รู้สึกกลัวระหว่างการล่า เขาก็มักจะจ้องไปที่แสงแสงนั้นเพื่อทำให้จิตใจของเขาสงบลง และสามารถกลับมาโฟกัสกับการล่าได้ใหม่ ซึ่งมีความเชื่อกันว่า ดาบแสงจันทร์ของเขา มันมีสติสัมปชัญญะเป็นของตัวเอง และมันก็ได้มีอิทธิพลต่อ ludwig เป็นอย่างมาก แต่ทว่าไม่ว่าจะเป็นนักล่าที่มีเกียรติมากขนาดไหน แต่การจะทำให้ทุกคนชื่นชอบในตัวเองย่อมเป็นไปไม่ได้ ludwig มักจะโดนผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการล่าของเขาคอยขัดแข้งขัดขาอยู่เสมอ หาว่าเขาเป็นอสูรไปแล้วบ้าง ใส่ความว่าร้ายอยู่ตลอด ไม่ว่าเขาจะทำอะไร แม้ในตอนแรกมันจะไม่เป็นความจริง แต่สุดท้ายแล้วการหลงระเริงมัวเมาในเลือดมันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เพราะตอนที่ ludwig เขาเริ่มจะคุมสติของตัวเองไม่อยู่ เขาก็ได้โดนพวกประสงค์ร้ายจับขังในทันที จนเมื่อในตอนที่ความกระหายเลือดของเขาเริ่มทวีคูณ ludwig ก็ได้ถูกส่งไปยัง Hunter's Nightmare สถานที่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อนักล่าที่หลงมัวเมาในเลือด กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าเวทนา ส่วนผสมระหว่างคนม้าและหมาป่า ทำให้เขาและนักล่าคนอื่นๆ ต้องติดอยู่ในวังวนการล่าไปตลอดกาล ณ เวลานี้แม้ผมไม่ต้องบอกทุกคนก็ได้ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า Bloodborne นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากงานเขียนของ hp Lovecraft ที่เป็น Cosmic Horror ซึ่ง Bloodborne มันมีแทบทุกอย่างที่ Lovecraft มีเลยล่ะครับ อสุรกาย ชาวเมืองที่เป็นบ้า อารยธรรมโบราณ ลัทธิศาสนาที่มีเอเลี่ยนเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง รวมถึงความฝันที่มันชวนงง ความฝันของเหล่านักล่า Hunter's Dream แล้วก็ฝันร้ายของเหล่านักล่า Hunter's Nightmare ทั้งสองมันไม่ใช่ความฝันจริงๆครับ ตามความเข้าใจของผม ถ้าอ้างอิงจากงานเขียนของ Lovecraft เช่น Polaris กับ The Dream Quest of Unknown Keda ที่ทั้งสองเรื่องนี้มีการอ้างอิงถึงมิติความเป็นจริงอื่นที่ชื่อ Dreamland ผมเลยคิดว่าทั้งหมดนั้นทาง Hunter's Dream และ Hunter's Nightmare มันไม่ใช่ความฝันปกติ แต่เป็นมิติความจริงอื่นที่อยู่เหนือมิติของเราขึ้นไป ซึ่งมิติที่เราอยู่ในปัจจุบันจะถูกเรียกว่า Waking World หรือโลกแห่งการตื่น มิติทั้งสองนั้นมาซ้อนทับกับโลกความจริงของเราครับ โดยในตอนที่เราได้เซ็นสัญญาว่าจะเป็นนักล่า เพื่อแลกกับการถ่ายเลือด ในตอนที่เราตาย เราก็ถูกดึงไปยังความฝันของเหล่านักล่า Hunter's Dream เป็นสถานที่ที่เมื่อเหล่านักล่าตาย พวกเขาก็จะกลับมาที่ฝันแห่งนี้ เพื่อกลับไปล่าใหม่ เป็นการ make sure ว่าจะมีนักล่าคอยล่าเหล่าพวกอสูรที่เกิดขึ้นอยู่ตลอด ด้วยเหตุนั้นมันเลยทำให้พวกนักล่าหลายคนได้กลายเป็นบ้า หรือไม่ก็กลายพันธุ์จากการใช้เลือดมากเกินไป โดยลักษณะของ Hunter's Dream นั้นเป็นสถานที่ที่เลียนแบบมาจาก Old Workshop ของ Healing Church ครับ และอีกสถานที่หนึ่งก็คือ Hunter Nightmare สถานที่นี้จะไม่เหมือนกับความฝันปกติตรงที่ เมื่อเหล่านักล่าตายขณะที่หลงมัวเมาในเลือดระหว่างการล่า พวกเขาก็จะถูกส่งมายัง Hunter's Nightmare แห่งนี้ครับ คือ Hunter's Dream สำหรับนักล่าที่ยังปกติ Hunter's Nightmare สำหรับนักล่าที่บ้าไปแล้ว หรือเสพติดเลือดอะไรประมาณนี้ครับ และนักล่าที่ถูกส่งมายัง Hunter's Nightmare แห่งนี้ พวกเขาก็จะไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ ต้องติดอยู่ในการล่าไปตลอดกาล แต่ว่าอะไรที่มันทำให้มิติที่อยู่ในโลกแห่งความจริงพวกนี้ถูกสร้างขึ้นมาล่ะ คำตอบนั้นก็คือพวก Great One นั่นเองครับ ทำความเข้าใจกันก่อน ผมไม่อยากให้ทุกท่านคิดว่า Great One คือเอเลี่ยน ผมอยากให้คิดว่า Great One มันเป็นสิ่งมีชีวิตจากคนละมิติจะดีกว่าครับ ประมาณ extraterrestrial species อะไรประมาณนี้ครับ สถานที่ทั้งสองนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดย Great Old One สองตนครับ ตนแรกคือ Moon Presence ที่ได้สร้าง Hunter's Dream ขึ้นมา โดยอิงจากความฝันของเกมันนักล่าคนแรก แล้วก็มีเขาเป็น host ที่ให้ Moon Presence สิง ซึ่งในตอนจบถ้าเราเลือกที่จะไม่ตื่น เราก็จะได้สู้กับเกมันครับ และได้กลายเป็น host คนใหม่ให้กับ Moon Presence แต่ถ้าหากเราใช้สายสะดือทั้ง สาม ก่อน พวก Umbilical Cord อะครับ ในตอนที่เราสู้ชนะเกมันมาได้ เราก็จะได้สู้กับ Moon Presence ต่อทันที และเมื่อเราสามารถชนะ Great Old One ตัวนี้มาได้แล้ว เราก็จะได้กำเนิดใหม่กลายเป็น Great One ซะเอง ส่วน Hunter's Nightmare นั้น มันเป็นมิติที่ถูกสร้างขึ้นมาโดย Great One ที่ชื่อว่า Kos เป็นการแก้แค้นพวกนักล่าในสมัยแรก พร้อมกับพวกนักศึกษาจากมหาลัยบริเกนเวิร์ดที่ได้ฆ่าล้างบางผู้คนภายในหมู่บ้าน Fishing Hamlet ที่บูชาคอสดั่งเทพเจ้าไป แต่สิ่งที่ทำให้มันโกรธยิ่งกว่า คือในตอนนั้นคอสมันท้องครับ ถึงแม้เราจะไม่สามารถทำให้ Great Old One ตายได้จริง ๆ เพราะตอนที่มันตายมันก็กลับไปอยู่ในมิติของมัน แต่ในตอนที่คอสตาย ลูกของคอสมันก็ไม่ได้ตายตามด้วยนี่สิครับ เพราะอย่างนั้นคอสจึงได้สาปเหล่าบรรดานักล่า พวกนักล่ายุคแรก พวก Old Hunters ทุกคนที่หลงระเริงมัวเมาในการล่า พร้อมกับพวกนักศึกษาจากมหาลัยบริเกนเวิร์ดให้ติดอยู่ในฝันร้ายของการล่าตลอดไป ทั้งมาเรีย ลอเรนซ์ และ ludwig รวมถึงนักล่าคนอื่นๆในอนาคต แต่ที่เกมันไม่โดน เพราะเขาเป็น host ให้กับ Moon Presence อยู่ในขณะนั้นครับ แต่ในตอนที่เขาตาย ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเกมันก็น่าจะไปลงเอยที่ Hunter's Nightmare อยู่ดี ซึ่งภายใน Hunter's Nightmare นี้ ludwig นั้นเป็นบอสตัวแรกที่เราจะต้องเผชิญครับ ซึ่งเขาอยู่ที่ภายในบริเวณ Underground Corpse Pile ห้องขนาดใหญ่ที่มีศพอยู่เต็มห้อง ซึ่งเราก็สามารถเชื่อได้ว่าศพเหล่านั้นก็น่าจะเป็นฝีมือของ ludwig เองนั่นแหละครับ คือศพมันเยอะมากๆครับ มันเยอะมากซะจนเลือดที่เกิดจากศพพวกนี้ มันได้ไหลออกไปด้านนอกกลายเป็นลำธารขนาดย่อมๆ ที่เราจะได้เห็นตลอดที่อยู่บริเวณ Hunter's Nightmare อย่างไรก็ตาม ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่า ludwig นั้นเขากลายเป็นอสูรก่อนที่จะมา Hunter's Nightmare หรือเปล่า หรือเขาถูกส่งมาที่นี่ ในตอนที่เขากำลังเมาเลือดระหว่างการล่า และได้กลายเป็นปีศาจที่นี่กันแน่ อสุรกายหรือ Beast ภายใน Bloodborne นั้น ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันไม่ใช่แค่สถานะทางรูปร่างอย่างเดียวครับ แต่มันคือสถานภาพทางจิตใจด้วย ในตอนที่เหล่านักล่า หรือแม้แต่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่เข้าร่วมการล่า เมื่อพวกเขาดื่มเลือดหรือใช้เลือดไปถึงระดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเพื่อรักษาบาดแผลหรือโดนเลือดกระเซ็นใส่ก็ตาม ในตอนที่พวกเขาเริ่มหลงระเริง ในตอนนั้นแหละครับ ที่จิตใจของพวกเขาได้กลายเป็นอสุรกายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเมื่อร่างกายของพวกเขากลายพันธุ์ เปลี่ยนไปเป็นหมาป่ากวางหรืออะไรก็ตาม ณ ตอนนั้นพวกเขาก็จะอ่อนแอต่อไฟ และอาวุธประเภทคมเลื่อยอย่างมาก กลับกัน แต่ถ้าจิตใจของพวกเขายังคงสามารถคงความเป็นมนุษย์ไว้ได้อยู่ ถึงแม้ร่างกายของพวกเขาจะกลายสภาพไปแล้ว พวกเขาก็จะไม่ถือว่าเป็น Beast หรืออสุรกายอีกต่อไปครับ อย่าง ludwig ที่ใน phase แรก ในตอนที่เขายังคงเป็น ludwig ผู้ต้องสาปหรือ ludwig the Accursed เขานั้นแพ้ไฟกับอาวุธประเภทเลื่อยอย่างมากครับ แต่เมื่อเศษเสี้ยวความเป็นมนุษย์ของเขากลับมา และดาบแสงจันทร์ได้ตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในตอนที่เขาได้กลายเป็น ludwig คมดาบศักดิ์สิทธิ์หรือ ludwig the Holy Blade ตัวเขาก็จะไม่ถือว่าเป็น Beast หรืออสุรกายอีกต่อไปแล้วครับ ถ้าลองสังเกตดูนะครับ ใน phase ที่ สอง นี้ ludwig เขาจะไม่แพ้ไฟกับเลื่อยครับ หนึ่งในสัญลักษณ์ที่เด่นมากที่สุดของ ludwig ก็คือดาบแสงจันทร์ Holy Moonlight Sword ของเขาครับ ดาบแสงจันทร์ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถปลดปล่อยพลังงานในรูปแบบแสงจันทร์อันเจิดจ้าออกมาได้ จ้ามากๆครับ พอๆกับแสงสีฟ้าที่คุณกำลังจ้องอยู่นะตอนนี้ ตอนนี้ทาง Ophtus เขากำลังมีโปรโมชั่นเปิดตัวแว่นกรองแสงรุ่นใหม่อยู่ครับ ชื่อ Exalted Stainless Steel ผมคงไม่ต้องพูดมากนะครับ ก็แว่นกรองแสง Ophtus ครับ ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว แต่ที่ทุกท่านอาจจะยังไม่ทราบเนี่ยก็คือส่วนลด สามร้อย บาทตอนเปิดตัว สามารถใช้ควบคู่กับโค้ด Codex ของผมได้ และก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับ Play ห้า อีกด้วยนะครับ ผมก็อยากได้เอามาเล่น Bloodborne อยู่เหมือนกัน ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปจับจองกันได้ที่แฟนเพจของทาง Ophtus นะครับ รีบหน่อยนะครับ เพราะหมดเขต สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ดาบ Holy Moonlight Sword มันเป็นหนึ่งในดาบตระกูล Moonlight ที่มีอยู่ในเกมของ Fromsoftware แทบทุกเกมเลยครับ ซึ่งภายใน Bloodborne การจะได้มันมาก็อาจจะยากหน่อยนะครับสำหรับคนบางคนโดยเฉพาะผม เพราะว่าผู้เล่นเนี่ยจะต้องทำการสังหารบอส ludwig ให้ได้ซะก่อน ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น Bloodborne เนี่ย บอส ludwig เป็นหนึ่งในบอสที่ยากระดับ top ๆของเกมเลยก็ว่าได้ครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยผมก็แนะนำให้ไปลองกันดูนะครับ รับรองว่ามีเหวอกันแน่นอน นั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ ludwig เท่าที่ผมจะสามารถหามาได้นะครับ ถ้าผมพลาดอะไรตรงไหนผมก็ต้องขอโทษด้วย ผมว่าผมน่าจะพูดไปหลายรอบแล้วนะครับ แต่ผมก็ขอพูดอีกแล้วกัน ludwig ใน Bloodborne นั้นเป็นบอสที่ผมชอบมากที่สุด และดาบ Holy Moonlight Sword ของเขา ก็เป็นดาบที่ผมชอบมากที่สุดเช่นเดียวกัน และทุกท่านล่ะครับ ในเกมตระกูล Souls เนี่ยชอบบอสตัวไหนกันบ้าง และอาวุธที่คุณชอบใช้ที่สุดล่ะคืออะไร สามารถแชร์กันได้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนถ้าใครท่านใดมีตัวละครในดวงใจอยากให้ผมทำสรุปข้อมูลสไตล์ The Codex ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ และผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา ขอบคุณสำหรับ หนึ่งแสน ซับครับ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ